มาคลิปนี้พามารู้จัก Solid State Relay เขาก็เป็นอุปกรณ์ที่ควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้า ซึ่งสามารถป้อนแรงดันต่ำตั้งแต่ สาม ถึง สามสิบสอง โวลต์ ดี ซี เขาก็จะมี สอง ขั้วคือขั้วบวกและขั้วลบ โดยกำหนดเป็นเบอร์ สี่ ลบและขั้วเบอร์ สาม บวก ส่วนด้านหน้าสัมผัสก็จะเป็นเบอร์ หนึ่ง และเบอร์ สอง ซึ่งรับไฟ เอ ซี ตัวอย่างที่จะมาแนะนำในคลิปนี้ก็จะใช้ถ่านอัลคาไลน์ เก้า โวลต์ และโฟโตเซลล์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เมื่อเราบังก็จะมีสัญญาณออกมาเป็นบวก อุปกรณ์ของวันนี้ก็จะมีเบรกเกอร์และแหล่งจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี และ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี พระเอกของวันนี้ก็จะเป็นเลเวลที่มีใบพัด สามารถมองเห็นก็จะเป็นโหลด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ป่ะ งั้นเริ่มจากถ่านอัลคาไลน์ เก้า โวลต์ ก็จะใช้ขั้วลบจากเป็นเส้นสีฟ้าเข้าเบอร์ สี่ และขั้วบวกเป็นเส้นสีน้ำตาลเข้าเบอร์ สาม สังเกตที่ตัว Solid State ก็จะเห็นว่าเมื่อมีสัญญาณมา trig บวกลบ เขาก็จะมีหลอดไฟโชว์ขึ้นมาสีแดงเพื่อให้เราเห็น แสดงสถานะเหมือนรีเลย์ว่าตอนนี้คอยทำงาน เมื่อเราถอดบวกออก Solid State ก็จะไม่ทำงาน และเมื่อเราต่อตัว Solid State ก็จะมีไฟสีแดง ส่วนด้านหน้าสัมผัสเมื่อเราจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งเป็นไลน์และ neutral neutral ไปรออยู่ที่โหลด ไลน์ผ่านหน้าสัมผัสของ Solid State และเมื่อเราทำการ Off Breaker ตัวสัญญาณที่เข้าไป trig ก็จะทำให้แค่ Solid State มีไฟโชว์ มองให้ชัดอีกครั้งเมื่อทำการ On Breaker สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวโหลดก็จะทำงานเพราะว่ามีไลน์ผ่านหน้าสัมผัสด้าน Output ของ Solid State ข้อดีของเขาก็คือเมื่อมีสัญญาณมา trig ด้วยแรงดันต่ำ หน้าสัมผัสก็จะทำงานได้ไวกว่ารีเลย์ และทนกระแสได้สูงกว่ารีเลย์ นำไปใช้กับพวกฮีตเตอร์หรือพวกหม้อแปลง เจ้าตัว เอส เอส อาร์ ก็ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์โดยมีหน้าสัมผัสที่ตัดต่อวงจรคล้ายๆรีเลย์ การทดลองถัดไปก็จะนำตัวโฟโตเซลล์มาจ่ายให้ตัว เอส เอส อาร์ เพราะว่าเขามีแหล่งจ่ายที่จ่ายไฟออกมา ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ซึ่งมากกว่าตัวถ่านอัลคาไลน์ที่ทดลองไปก่อนหน้า